ได้เยอะๆนะครับ ชอบ ยังไม่หมดนะ เยอะๆนะครับ มาเยอะๆนะครับ
ต้มยำพี่
และขอและขอให้สยามกีฬา อยู่กับ
สำหรับผลงานของหนึ่งร้อยเจ็ดทองเนี่ยของ ประเทศไทยเนี่ยนะครับซึ่งเราไม่ได้คาดหวังว่าเราจะเป็นที่หนึ่งทั้งสองประเภทคือทั้งเหรียญรวมหรือว่าเหรียญกีฬาในระดับนานาชาติแต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยก็เนื่องจากว่าผลงานของนักกีฬาไทยเนี่ยทุกคนก็พยายามที่จะตั้งเป้าแล้วก็ทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับเนื่องจากว่าเราก็มองดูว่าเราไม่ได้เป็นอันดับหนึ่งเราเป็นแค่อันดับสองหรืออันดับสามทุกคนก็พยายามที่จะคือไม่มีการกดดันสำหรับทีมนักกีฬาไทยทุกคนก็พยายามที่จะทำผลงานเนี่ยให้กับ ตัวเองให้ดีที่สุดทุกคนก็สร้างผลงานเป็นให้ประจักษ์ว่านักกีฬาไทยเนี่ยสามารถที่ไม่ไม่เหนือความสามารถของนักกีฬาไทยที่จะขึ้นมาสู่สุดยอดของกีฬาซีเกมในครั้งนี้โดยเฉพาะกีฬาประเภททีมเนี่ยเราก็ได้เหรียญเยอะมากโดยเฉพาะฟุตบอลทั้งชายทั้งหญิงแล้วก็ฟุตซอลชายหญิงนะครับวอลเลย์บอลชายหญิงนี่เราได้กวาดเหรียญหมดเลยนะครับก็ถือว่าเป็นที่น่าชื่นชมนะครับสำหรับทีมนักกีฬาไทยก็ขอขอบคุณนักกีฬาไทยแล้วก็สมาคมกีฬาทุกสมาคมนะครับที่ช่วยกันผลักดันให้ไทยเป็นเจ้าเหรียญทองในครั้งนี้ครับ
ต่อยอดจากซีเกมครั้งนี้ครับคุณต้อมครับ
ก็ต่อยอดจากซีเกมเนี่ยในเกมปีหน้าเนี่ยเรามีถึงสามเกมใหญ่ๆนะครับก็คือ Youth โอลิมปิกนะครับแล้วก็เอเชียนเกมที่อินชอนแล้วก็บีชเกมที่ภูเก็ตนะครับซึ่งเป็นสามเกมใหญ่ๆที่ท้าทายนักกีฬาไทยนะครับโดยเฉพาะ กีฬาเอเชียนเกมเนี่ยซึ่งผลงานของนักกีฬาในเอเชียนเกมครั้งต่อไปเนี่ยน่าจะมีผลงานที่ดีเนื่องจากว่านักกีฬาส่วนหนึ่งเนี่ยเรามาจากซีเกมแล้วก็ผลงานของซีเกมเนี่ยดีแล้วก็เรากลับไปเนี่ยเราก็คงมีการเก็บตัวอย่างต่อเนื่องในนักกีฬาหลายๆชนิดกีฬาที่แข่งจากซีเกมเสร็จเนี่ยเราก็ไปแข่งต่อที่เอเชียนเกมด้วยนะครับก็คาดว่าผลงานในเอเชียนเกมครั้งนี้ก็น่าจะดีกว่าในครั้งที่ผ่านๆมาด้วยครับ
ขอบคุณครับผม